โอเค มันลบล้าง <laughs> อีกสองเฟกเมนอะ เฟกเมนหายไปไหนวะ <laughs> ยังไม่ได้สาบานว่ายังไม่ได้อัพเมื่อกี้ โอเค
準備ができたら始めよう。
อะไร อัพก่อน
燃やし尽くせ。
100%。
รอมันเรียกต้นไม้ออกก่อนค่อยใช้
我々はとうに嵐に踏み入った。
เพิ่มพลังโจมตี
守るべき者のために
เข้าไป
打ち崩せ。
ให้
バトル体験を改善しないと。2倍速ってこんなもん？
ลด จะเพิ่ม
我に力を。
ちゃんと直さないと。
亡者再臨。
ใช้พอเป็นพิธีเฉยๆไม่เดียว แต่ได้ตีก่อนนะ
まだ分かって。人間は星空を掌握する欲望を隠さない。
ใช้ท่าค่อยใช้พลังงาน
私もよ。
แข็งไปอีก เรียบร้อยเลย เฮ้ยน่าจะเก็บแข็งไว้แต่ไม่เป็นไรครับ
私を楽しませてくれる？
อ้าวแตกซะงั้น เราไปเก็บพลังงานก่อน ติดมือ
継承よ。まだ分かってない。人間は星空を掌握する欲望を隠さない。私もよ。
แข็งไปนะ
お別れの時だ。
สู้แบบไม่ได้ทำอะไร
ガツンとくるやついこう。バトル体験を改善。2倍速ってこんなもん？
เพิ่ม ต้านทานไป รถไม่ใช่รถต้านทานรถ บอลย่า
我に力を。
戦闘は設計みたいなものよ。やっ。
ติดแข็งเฉย โจมตีมาอีกก็แข็งใส่อีกนะ
我々はとうに嵐に踏み入った。守るべき者のために打ち崩せ。
いい度胸だね。厄介を避け。
適切な援助だった。
償いたまえ。
เก็บของคือว่าอะไรวะเก็บของให้ตัวเนี้ยไม่ใช้เทิร์นถัดไป
我に力を。
เรียบร้อยไหม ยังไม่ตายเหลือ
逃がさないわ。
5% บอลยาไม่ใช่บอลย่าอุเมโกะ กับ แข็งไปอะ
亡者再臨。
ชาหรือเปล่าชื่อไอ้ตัวผู้ชาย
まだ分かって人間は星空を掌握する欲望を隠さない。私もよ。
ไม่จำชื่อผู้ชาย ชาไปแบบ
へえ、リポップした。
แข็งไปเพิ่ม ศัตรูไม่ได้ทำอะไรเลยฮะยืนโง่ๆเลย
ガツンとくるやつでいこう。
お別れの時だ。
ประชา ไปแล้วกัน
ちゃんと直さないと。
เฮ้ย
やっ。
โดนปิด
バトル体験を改善。2倍速ってこんなもん。
ทำอะไรอะแข็งไปก่อน ทำอะไรไม่รู้แข็งไปก่อน
ガツンとくるやつでいこう。
แตกเรียบร้อย easy อะ พรความทรงจำของต้า
よし、強化されたらまたやろう。
เด็กนะ ว่าอะไรวะ พรแห่งความจำ ว่าใช้ทำ พรความทรงจำ เลือกอันแรก ลืมชื่อมันอีก <laughs> ลืมชื่อมันคืออะไรวะอันนี้แหละวัตถุหายาก <laughs> ผมเลือก นี่ก่อนนะพลังงาน ถ้าได้ก็ดีไม่ พลังงานเนี่ย ก็แช่ ตอนผมได้อัพสักอัน ดูตัวละ ใช้4ตัวนี้ แต่ ต้นจนจบส่วนพวกที่มาเสริม ให้ดูได้ไหม ไม่ได้ใช้แล้วกันผมใช้แค่4พรแห่งความทรงจำในด่านนี้ง่ายสุดนะ พิสูจน์ล้างไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ ทำลายล้างก็แบบ มันมานานอะทำได้แต่มัน ก้อนเล็ก ที่สุดนะ ถ้ามีให้ ถ้าไม่มี ตัวเด็กมันชื่ออะไรวะ ไอตัวระเบิดอะ <laughs> น้องครีใน คล้ายๆน้องครีอะ ตอนนี้แหละ ลืม ไอเนี่ยมันอยู่ข้ามสัปดาห์ไม่ได้ถ้าแบบ เราสัปดาห์ เด้งออก ให้ดูตัว ไม่มีอะไร <laughs> ดูพอเป็นพิธีจริงๆกดแบบผ่านๆนะเท่านี้แหละครับบาย